จะเป็นเข้ามา เรามาจากอย่างเงี้ยอันนี้คือบริเวณหน้าร้านนะครับ ก็ เขาทำเป็นพื้นที่สำหรับจอดรถนะ นะครับก็ ขายาวมากๆเลย ดูดิเขาตัวนี้เขาชอบมากเลยเนาะ จับดิลูกจะมาล้วงมือเข้าไปข้างบนก็ได้ลูกข้างบน
รูใหญ่
ตรงนี้ลูก
ข้างบน
นั่นแหละล้วงเข้าไปเลย นั่นแหละค่ะ น่ารักค่ะ สำหรับคนที่มีครอบครัวก็พามาที่นี่ก็จะประทับใจแน่นอนครับคุณพ่อการันตีครับ ส่วนอาหารเดี๋ยวเราจะ หลังจากที่ชมสัตว์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไป Java ชอบไหมตอนเนี้ย มันน่ารักไหม มันขี้อายเนาะ น่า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  ขาหลังเขาจะยาวกว่าขาหน้านะครับขาหน้าเหมือนกับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไร มีแค่เหมือนกับเอาไว้เท้า เดินเล็กๆน้อยๆครับ ดูสิดูสิคุณพ่อต้องห่างนิดนึงนะเดี๋ยวมันจิกเนาะ นี่ นี่ นี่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 เขา ตรงนี้น้องๆหนูๆก็ที่จะมาดูนกแก้วก็ต้องระวังนะอย่าเอามือไป เอานะมันจะมาจิกคุณพ่อนะคุณพ่อเข้าใกล้กรงนะ น้องๆหนูๆที่มาดูนะย้ำอีกทีว่าอย่าเอามือไปจับลูกกรงนะ สวยมากเลยนะครับ น่ารักไหมน่ารักไหมน่ารักไหม เอาว้าย อย่าให้หมวกตกลูก อุ้มได้นะคะ อุ้มได้ลูก ว้าวตัวนี้มันน่ารักอย่างนี้แหละ ครับ คีออน กอดไว้กอดไว้กอดไว้จะว่าอุ้มเลยลูกกอดไว้ มันจะตามมาหาพ่ออย่างเดียวจะว่ามันจะตามมาหาพ่ออย่างเดียวเลยลูก จะว่าเล่นเล่นกับน้องแพะหน่อยลูก นี่จะว่า
น่าจะเป็นแม่เขาใช่ไหมคะ ว้าดูเขาห่วงลูก
อันนี้แพะนะครับ พูดตาม พาเข้ามาด้วยกันได้ไหมเนี่ย พาพี่จะพามาดูแพะได้ไหม โอ้จะว่าโอ้ว้าวโอ้ พี่จะว่าก็ชอบเลยแพะตัวนี้นะครับ ว้าว แพะนะครับคางเขาจะลูกเกาคางเขาอะเขาชอบให้เกาคาง เขาชอบให้เกาคาง อันนี้เป็นพ่อเขาใช่ไหม พ่อแพะนะพ่อแพะนะครับ ตัวนี้น่ารักไหมจะวางมาดูตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ท้องอยู่นะครับตัวนี้ท้องอยู่ เนาะที่เดินขึ้นไปเนาะท้องอยู่ มาดูใกล้ๆกันนะครับ โอ้นี่เขามีนมด้วยอันนี้ จะว่าเอาแพะมากินหญ้าไหมลูก โอ้ยมันจะกินสัตว์แล้วก็ ตอนนี้ก็ในช่วงของหน้าหนาวของประเทศไทยนะเราอยู่กันที่พุทธมณฑลสาย 7นะครับอากาศก็เย็นๆนะครับ ตอนนี้ก็คือวันที่10 ธันวาเป็นวันหยุด โอ้เจ้าหง ดูนะฮะดูนะครับมันเวลาเขาเห็นเราเขาจะมาหาเลยนะครับ อันนี้คุณพ่อแอบถ่ายอยู่ข้างต้น ทานตะวันนะครับต้นทานตะวันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ แอบถ่ายเจ้าหง นี่หงดำหงดำ จุดต่อไป อันนี้เป็นบริเวณรอบร้านนะครับ ตอนนี้ป่าไผ่ เขาจะมีมุมของน้ำตกให้อย่างนี้นะครับ เราจะมุดไปดูกันไปดูกันไปดูกัน ว้าวเข้ามาตรงนี้เย็นเย็นมากเลยครับเนี่ย โอ้รกนิดนึงนะ โอ้เขาก็จะมีน้ำตกอย่างนี้นะครับ เป็นน้ำตกที่ใช้ปั๊มน้ำขึ้นมาแต่ว่า ทำเลียนแบบธรรมชาติได้เหมือนธรรมชาติมากครับ ก็จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดที่ขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็ ที่เขาทางร้านจัดแต่งไว้ให้ซึ่งถ้าดูจากโดยรวมตรงนี้นะครับ คุณพ่อคิดว่า ดูตรงนี้นะฮะคุณพ่อคิดว่า ทำได้ดีมากนะครับนี่มุมนี้เขาก็ทำที่นั่งไว้ให้เรา กับครอบครัวนั่งดูสัตว์นะครับ เราก็สามารถที่จะนั่งดูสัตว์มุมนี้ได้นะครับ เมื่อกี้คุณพ่อเดินมาจากมุมนี้นะครับอันนี้มาจากหน้าร้านนะครับแล้วก็ เลี้ยวขวาเข้ามาเลยฟลามิงโก้เข้ามานะครับ ตรงนี้ก็น่านั่งพักผ่อนนะครับ ช่วงนี้อากาศเย็นๆนะครับนครปฐมก็อากาศเย็นๆนะ ครับน้องๆหนูๆนะ อันนี้ให้คุณพ่อแนะน เลยนะครับร้านนี้สำหรับผู้ปกครองน้องหนูนะที่จะพาเด็กๆมาเที่ยวก็สามารถจะมาเที่ยวร้านนี้ได้ร้านนี้มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มนะครับแล้วก็มีสัตว์หลากหลายชนิดให้ชมนะสัตว์ทุกชนิดชมฟรีนะครับเล่นกับสัตว์ฟรีนะครับ
อยากเดิน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้มันจะมีปลานิดนึงนะคะแต่
น้องจาวาแนะนำเพื่อนๆหน่อยได้ไหมครับว่าที่นี่จะมีอะไรบ้างคะเนี่ย
เพื่อนปลานี้ตัวใหญ่มากค่ะ
อันนี้คือปลามังกรนะคร
ปลาอะไรคะปลามังกรั
บ
อาหาร
พิซซ่า
ทางนา จ้า
สั่งอะไรนะ
กับซี่โครงหมูบาร์บีคิว
อ๋อ
นี่
ว้าว
สวัสดีค่ะนี่จะเลือกตัวเป็ดตัวสัตว์อะไรคะก็ได้ค่ะ
อะไรคะเนี่ย อ๋อนี่มันเป็นอ๋อค่ะ
แม่ค้าให้ค่ะก็เดินบนสะพานบ้านหาตัวอะไรก็ได้
อ๋อนี่มันมีปลาแล้วมั้งคะเนี่ย แนะนำหน่อยได้ไหมคะนี่คือมีปลาหรือไม่เป็ดคะเนี่ย
เป็ดค่ะแม่ค้าบอก
อ๋อเป็ดนะ
อ๋อคุณแม่ค้าเคยเห็นเป็ดแบบ
แต่
ลูกเป็ดค่ะแม่ค้าเคยเห็นเนี่ย
ลูกเป็ดนะอันนี้คือเป็ดเมเปิลนะครับเป็ดเมเปิล
แม่เกิล
เมเปิลโอ
ที่เขามีภาษาอังกฤษคุณ
เค yes
ครูพูดภาษาอังกฤษ คุณตอนนั้น
Can you speak English?
Yes
Yes.
สมมติจะว่าเป็น teacher
And what is this? What is this?
Teacher is a duck
It's a duck and
duck
duck,
duck
duck,
duck.
duck,
What is that?
or duck,
Hmm?
duck.
Okay. What?
And
Duck.
what is this?
ห้างหนึ่งโยง
อ๋อ ก็คือ swan.
Duck is a baby.
Duck is a baby.
Is a mommy.
It's mommy.
Thank you, Daddy.
โอเค
ไม่ออก
ครับ
เปิดไม่ออก Mommy.
ว้า
Fish.
ว
Fish. Oh no, baby dog.
โอ้ Four baby duck. No.
Daddy, please.
And swan.
จริงเหรอกางเกงรุดอะ
เต่ามันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมามันทำหัวพรุบพรุบโผล่โผล่มันทำหัวพรุบพรุบโผล่โผล่เรเลยเนาะ manta ray คือ แมงกะพรุนใช่ไหม manta ray ไม่ใช่ไอ้ปลากระเบน
อันนั้น manta ray
manta เอ้ยเอานี่จริงด้วยนี่
อ้าวมี manta ray จริงด้วย
yes manta ray เอ้าคุณพ่อเพิ่งเห็นในน้ำนี่
จะมาเห็นปลากระเบนยังลูก
manta ray ว้าว
เสือดาว
ปลากระ
นั่งแบบนั้นได้ไหมนั่งไหม
ได้เดี๋ยวนะ
ดาวของหนูน่ะ
อะไร
หนูจะนั่งนะ
ที่ตรงนี้ก็มีอีกตัวหนึ่ง โอ้ตัวเบลเริ่มเลย
ตัวไหน
เหรอ
ปลากระเบนตัวนี้แบบนี้ไม่ไปเลย เอ้ยไก่
อ่า
ไก่มันมีสองขามันเดินแล้วกับพี่ปีก
<laughs> กินของแล้วก็นอน
เต่า นอน
หนอนเรานี่ใช่หนอนไหม
ไม่ใช่ปลาโอ้ยมันกินดอกไม้
เขาเลิกเขาร้องไงหนอนร้องไงคุณแม่ ออกมาจากไข่
มาร้องเพลงเต่าก่อน เต่าเอ้ย
อ่า
มามีปลา
จาวาวันนี้จาวามีความสุขไหมคะ วันนี้จาวาอยู่ที่นี่ประมาณ3 ชั่วโมง ได้ไหมคุณแม่เดี๋ยวอันนี้มัน
เรามาถึงก่อน10 โมงอ่ะ
ก็คือเรา11 โมงเที่ยงบ่ายโมง3 ชั่วโมงครึ่งแล้วครับ
3
วันนี้ก็ครอบครัวก็มีความสุขนะเด็กๆก็มีความสุขและส่วนใหญ่แล้วก็ถ้า จะที่นี่ก็จะมีเด็กๆมากันเรื่อยๆนะครับก็จะ
ดูเจ้าเต่าตัวนี้สิ
โอเค goodbye say hey เย้ แล้วอย่าลืมติดตามรับชมช่องน้องจาวาซ่าด้วยนะครับ เอาจะฟากระโดดด้วย เย้
กดไลค์
กดแชร์
เฮ้ย
subscribe ด้วยนะคะ
<laughs> อ่ะโอเคคุณแม่ไปได้ครับผม
เนี่ยว่าอุณหภูมิก่อน อุณหภูมิ
อ่ะวัดเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่นี่อุณหภูมิ
โอ้ยเอาไปอ่ะหนูใส่หน้ากาก
พี่ฟ้าว่าไงพี่ฟ้าฝากบอกหน่อยบอก FC ของพี่ฟ้าหน่อยว่า พี่ฟ้าว่าไง
ส่งเสียงหน่อยพี่ฟ้าส่งเสียงหน่อย
แก้วแก้วแก้วเอาพี่ฟ้าเป็นนกแก้วแล้วตอนนี้